สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับเดือนคนเดิมแล้วก็เดือนสกาวนะคะ วันนี้ก็พาปอเปียะมาฉีดวัคซีนนะคะ ก็เลยสิมาเว้าเรื่องหวยอาจารย์โคราชนะคะ อาจารย์สว่างโคราช เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเพิ่นให้ตัวใดนะคะ ผู้ใดสนใจครีมก็ทักไลน์เข้ามาท่านผู้ชม อยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ แล้วก็กระจับเงินกระจับทองตัวละ 500 คู่หนึ่งอยู่ที่ 1,000 บาท ฝากอุดหนุนเด้อค่ะ ผู้ใดถูกหวยถูกเลขเนาะค่ะเนาะ อาจารย์สว่างโคราชเพิ่นก็ให้ 50 มาเต็มๆเลยนะคะ เอามาเบิ่งตัวเลขกันนะคะ มาดูตัวเลขเนาะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางพิจารณาเนาะค่ะเนาะ พิจารณา โอ้ย แดดแฮงในจักหน่อยเด้อ แบบท่านผู้ชม ตอนนี้ตอนเช้าหันหน้าเข้าแดดมากเลยนะคะ หันหน้าถึงแดดนะคะ เดี๋ยวเดือนสกาวสิให้เบิ่งนะคะ ติดตามช่องของเดือนคนเดิมได้ที่ช่องยูทูบเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็นี่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขอาจารย์สว่าง ตั้งแต่รอบแรกจนฮอดรอบสุดท้ายเลยนะคะ รอบแรกที่เพิ่นให้มา มาเบิ่งกันชัดๆในคลิปนี้นะคะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ให้ท่านกดหัวโปมือขึ้น มันจะเด้ง แล้วก็กดกระดิ่ง สั่นกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เดือนสกาว และก็ทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะ เดี๋ยวเดือนอาจารย์ก็จะไปตามอาจารย์หลายๆท่านให้เหมือนเดิม ผิดเข้าก็เป็นเรื่องธรรมดา เป็นแนวทางนะคะ ผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ไม่มีที่อาจารย์ที่ไหนเด็ดๆ อาจารย์ก็ว่าอาจารย์เด็ดทุกอาจารย์ แต่ว่ามันก็ไม่เข้า ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ฉะนั้นแล้วเราก็เป็นแบบกำลังใจให้กันและกันก็พอนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพราะช่วงนี้ก็เนาะ เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ นึกว่าเจ๊แดงเอิ้นปอเปียะมันมาฉีดยาวัคซีนค่ะ วันนี้ก็วันที่ 17 สิงหา 2564 เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เลขอาจารย์สว่าง ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นรอบแรกที่อาจารย์โทรมาบอกเดือนสกาวเนาะ รอบแรกที่ปู่เพิ่นนิมิตบอกนี่ เพิ่นว่า 515 กับ 25 28 29 59 กับ 15 บัดนี้เน้นล่าง เพิ่นว่า 59 นี่เน้นล่าง บัดนี้คันนั้นไปตรงเลขดัง ที่ผู้ใดบ่เบิ่งในคลิปอื่นๆ ในคลิปก่อนๆเนาะ อันนี้ก็สิมาสรุปให้เบิ่งว่า มันเป็นเลขดัง เพิ่นเลยว่าเพิ่นเอาไปเป็นแนวทางไปก่อน เพิ่นก็ทันได้มั่นใจ เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ ก็เลยเอาไว้ก่อน แต่ว่าก็ทันได้ซื้อ แต่ว่าเพิ่นก็สิให้อีก สรุปอีกเน้นๆ คือเม็ดเดียว คือเม็ดเดียวนี่คือวันที่ 15 แต่ว่าเพิ่นให้มาก่อนนั้นแล้ว เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้โทรมาอีกนะคะเนาะ อันนี้คืองวดที่เพิ่นให้รอบแรก เดี๋ยวมันงวดนี่แหละ แต่ว่าให้รอบแรก ให้เดือนสกาวรอบแรก ก็คือนี่ล่ะ อาจารย์ใดจะตรงของไผเดือนสกาวก็บ่รู้เด้ ว่าอาจารย์สว่างนี่ให้หลายช่องหลายหยังก็ เฮาก็บ่รู้ เพราะว่าเดือนสกาวบ่ได้ติดตามไผนะ คือเดือนสกาวก็ติดตามแต่เจ้าของ เพราะว่าทำเป็นของตัวเองเอง ไม่ได้ไปทำแบบไปดูคนอื่นแล้วก็ไปนี่ ก็คือมีหน้าที่ทำงานให้มันดีที่สุด คือบ่ได้ไปเบิ่งงานของไผเลยนะคะท่านผู้ชม อันมันถือตรงกับงานของไผเฮาก็บ่รู้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของเรา เราก็ทำในส่วนที่ของเราให้มันดีที่สุด ให้แฟนคลับได้เพิ่นได้เห็นนะคะ ว่ามันเป็นงานของเฮาคือกัน เฮาออกมาเต็มที่ เฮาโดยที่เฮาบ่ต้องไปเบิ่งคนอื่นว่ามันจะเป็นอาจารย์ใดก็ซ่าง เป็นผู้ใดก็ซ่าง ที่แบบไปให้ช่องใดก็ซ่าง แต่ว่าที่นี่มันเป็นช่องเฮา มันก็ต้องเป็นอาจารย์สว่างโคราชที่เดียวนะคะ เฮาเชื่อว่าจั่งซั้น เฮาบ่คิดว่าโน่นนี่นั่นนะ แต่อันนี้ก็พิจารณาไปเป็นแนวทางคือคำเว้าของเฮาเนาะ แต่ว่าเฮาก็คือว่านั่นล่ะ เดือนสกาวก็บ่ได้เบิ่งไผ แต่ว่าก็เอฟซีเพิ่นก็เบิ่งหลายๆช่องเนาะ เพิ่นก็เอามาประกบกัน อาจารย์ให้ตรงนั้นตรงนี้ เฮาก็บ่ได้สรุปว่าเป็นอาจารย์ทางใดนะ คือเฮาบ่ได้ เขาก็ว่าช่องอื่นก็บ่ได้สรุปว่าเป็นอาจารย์นั่น แต่ว่าตัวเลขมันอาจสิคล้ายกันแน่นะคะ ตัวเลขมันอาจจะคล้ายกัน แต่ว่ามันก็เป็นของอาจารย์สว่างให้ช่องนั้นช่องนี้ อันนี้ขออนุญาต ขออภัย แล้วเฮาบ่มีคอมเมนต์ เพราะว่าเราไม่รู้ คือเราไม่ได้ดู แต่ก็แฟนคลับเขาดูก็อย่าเพิ่งไปปรักปรำใครนะคะ คือแบบพิจารณาดูไปทุกช่องทางนั่นแหละนะคะ แต่ว่าถ้าจะดีก็ติดตามช่องเดือนสกาวด้วย ฝาก FC ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่ก็คือ อันนี้คือรอบแรกนะ เว้าหลายๆ เด้ มารอบสอง มารอบสองสิเป็นอันนี้ นี่ มารอบสองจะเป็นตัวนี้ 137 กับ 37 เพิ่นก็ฟันธงฟันละรวย เพิ่นก็ว่าล่างชัวร์ 68 98 58 บาดนี้ เพิ่นก็ยังบ่มั่นใจอีกเด้ แต่ว่ามันล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ แต่ว่ายังบ่มั่นใจเด้ อันนี้ชุดแรก แล้วก็มาชุดสอง เพราะว่าชุดสองเพิ่นก็ยังบ่มั่นใจอีก ปู่เพิ่นก็เลยมา บาดนี้ก็นี่ชุดสอง ชุดสองก็ยังบ่มั่นใจอีกเด้ อันนี้คือชุดที่สาม เพิ่นก็ว่าฟันล่างเลย เพิ่นก็จับหกให้ แต่ว่าชุดนี้เดือนสกาวบ่ได้ซื้อ เพราะว่ามันเป็นชุดสามตัว แต่ว่าเพิ่นก็ให้ถืก เกือบถืกสามตัวของเพิ่นเด้ เกือบถืกสามตัวเด้ แต่ว่าเพิ่นเอาสองมาขันซื่อๆ อันนี้เป็นชุดเด่นสามตัวเพิ่น เพิ่นเกือบถืกสามตัวเพิ่นเด้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจับ เฮา มันจับบ่ชนเด่น ชุดเด่นของสามตัวของเพิ่น นี่ มันก็มีเลขติดบ่กี่ตัว นี่ นี่ท่านผู้ชม นะ เพิ่นก็ว่าถืกล้านเปอร์เซ็นต์ ถืกล้านเปอร์เซ็นต์นี่มาจากไส ถืกล้านเปอร์เซ็นต์ นี่ ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลุดสำรองอันนี้เพิ่นมั่นใจเลย เพิ่นการันตี 100 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ คือแบบ 151 ตัวเดียว แล้วก็ 50 เพิ่นให้ก่อนวันที่ เพิ่นว่าฮอดมื้อมันสิอั้น เพิ่นว่าจั่งซี้ อันนี้คือเม็ดเดียว เน้นๆ ใครที่ได้ดูและไม่ได้ดูเนาะ ที่แบบได้เบิ่งแล้วก็บ่ได้เบิ่งว่าเพิ่นให้หลายโต ว่ามันบ่ถืก บ่ถืก แต่ว่าอันนี้คือสรุปทีเดียวจบ คือนี่ล่ะ 151 คันมันสิเป็นหลุด มันสิเป็น 551 แต่ว่าเดือนสกาวเขียนผิดเป็น 151 เนาะ ก็คือ 50 ถ้ามันออก 15751 แล้วก็ โอ้ย ก็เหมือนก็เข้าสามตัว 7 กับ 1 แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เพิ่นให้ 50 มา มันก็ถือว่าเข้าอยู่แล้ว ตามปกติเราต้องเล่นบนเล่นล่างอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็เน้นล่างเหมือนอาจารย์ แต่ว่ารอบนี้เรารู้แล้ว เราก็ต้องเป็นบนเป็นล่างนะฮะ เนาะ นี่ แล้วก็ขอดีใจนำกับผู้ถืกเนาะค่ะเนาะ สำหรับอาจารย์โคราช เขาเจ้าก็ถืกนำอยู่ 20 บาท 30 บาท 40 บาท 50 บาทนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุผู้ที่โอนเงินไปสร้างศาลานำปู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เลขที่บัญชีเพิ่นเนาะค่ะ 020335370183 ธนาคารออมสิน สาขาจอมพล จังหวัดนครราชสีมา นายไสว สอดโค้งสุข โคกสูงนะฮะ ก็คือแฟนคลับก็ขอเบอร์โทรเพิ่นหลาย แต่ว่าเพิ่นก็โทรมาหลาย โทรหลายคือจั่งเดือนสกาวโทรหาเพิ่นนี่ล่ะ โอ้ เพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้อยู่บ่ได้เซาเลยนะคะ แต่ว่าคันผู้ใดสินั่นก็เดี๋ยวสิถามอาจารย์ให้ว่า อาจารย์สิให้เบอร์โทรบ่ เดือนสกาวก็สิขึ้นหน้าจอให้เนาะค่ะ สำหรับเบอร์โทรผู้ใดอยากโทรหาเพิ่น เพิ่นสิสร้างกุฏิสร้างหยังเนาะ ได้มาก็ทำบุญไป มีมากก็ทำน้อย มีน้อยก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ตามกำลังศรัทธาของตัวเองเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เดือนสกาว และก็เดือนคนเดิม ผู้ใดสนใจครีมก็ทักไลน์เข้ามานะคะท่านผู้ชม อุดหนุนแหน่เด้อ ฝากอุดหนุนเดือนสกาวแหน่ 1,300 บาท แล้วก็กระจับเงินกระจับทองตัวละ 500 คู่หนึ่งอยู่ที่ 1,000 บาท ใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามา 0969499962 ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังตลอดจนจบคลิป แล้วก็ฝากกดไลค์กดสั่นกระดิ่งให้เฮานำแหน่เด้อค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ติดตามทุกช่องทางของเดือนสกาว ขอบคุณค่ะ